ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Fitness in Common
พอดแคสต์แชร์ความรู้เรื่องสุขภาพและประสบการณ์ดีๆของ2อดีตเทรนเนอร์อยู่กับเพร์ลค่ะ
อยู่กับเทนครับ ใน episode วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์อาการบาดเจ็บของพวกเราสองคนครับ
แล้วเรารักษาการบาดเจ็บเหล่านั้นได้ยังไง
เวลาเจ็บแล้วเล่นต่อได้ไหมหรือควรพักเลยทำยังไงต่อดี
เชิญฟังกันเลยค่ะ ถามหน่อยว่าเทนออกกำลังกายมาจะ10 ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปี
เอาเหรอ10 กว่าปีแล้วอะ
จะ 15 ปีแล้ว
เคยบาดเจ็บบ้างไหม
เยอะ เยอะมาก
ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
เยอะ เยอะ
เล่าให้ฟังหน่อย
เราให้ฟังเราจะร้องไห้
ว่าเจ็บอะไรเจ็บหัวใจหรือเปล่าเอ้ย
เลย โอเค เคยเจ็บมาหมดเลย ไหล่ หลังล่าง แล้วก็เข่า หลักๆที่เจ็บ เริ่มจาก หลังล่างก่อนก็ได้ หลายๆคนน่าจะเจ็บหลังล่าง เพราะว่าหลังเรามันมี2ส่วนนะ หลังช่วงบน ก็คือ ตรงสะบักเราอะเขาเรียกว่าหลังช่วงบน หลังช่วงล่างก็คือตรงเอว หลังช่วงล่างอะเป็น ช่วงกระดูกสันหลังที่ค่อนข้าง มีเส้นประสาทเยอะ
หลังล่าง
ใช่ หลังล่าง lower back
เพราะว่ามันใกล้กระดูกสันหลังหรือเปล่า
มันมีระบบประสาทเยอะที่ต่อไปที่ขา
อ๋อโอเค
ใช่ ดังนั้นการเจ็บหลังล่างเนี่ยค่อนข้างอันตราย บางทีอาจจะทำให้เราขาชา นิ้วเท้าชา หรือว่าบางทีเป็นอัมพาต อาจจะน่ากลัวเกินไป
อ่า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 
ใช่แต่การออกกำลังกายเนี่ย การเจ็บหลังล่างเป็นอาการที่ค่อนข้างพบบ่อย เพราะว่า บางทีเรายกของจากพื้นแล้วหลังเรางอ หรือว่าเรายกของจากพื้นแล้วเราเก่งหน้าท้องไม่เป็น เราหายใจผิด หน้าท้องไม่ได้ช่วยทำงาน มันก็ทำให้เจ็บหลังล่าง เพราะว่าหลังล่างเราอ่ะ มันมีแค่กระดูกสันหลัง อย่างเดียวเลย
อ่าฮะ
ไม่มีอะไร support
อืม
นอกจากนั้นก็คือกล้ามเนื้อหน้าท้อง
อืมแล้วเทนเจ็บหลังล่างจากการทำอะไรไหนเล่าให้ฟัง
ตอนนั้น อยากจะฝึกเขาเรียกว่า Olympic lifting
อือหือ
ฝึกยกน้ำหนักแบบที่เราเห็นในทีวีอ่ะ
อ่า
เราก็ฝึกบาร์เปล่านะ
คือยกแบบ
ยกที่แบบยกขึ้นมา
อ่า
ที่ไหล่
เออ
แค่นั้น
ไม่ยืดแขนขึ้นด้วยเหรอ
ไม่ยืดแขนขึ้น แค่ฝึกแบบ โยนขึ้นมา
อ่า
จากพื้น
จากพื้น
อยากเท่ อยากเท่
อืม
แล้วฝึกครั้งแรกฝึกบาร์เปล่า แล้วก็ยกขึ้นมา ทำประมาณ 3-4 ครั้งก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันได้ผลเว้ย หลังมันรู้สึกตึงๆ สงสัยหลังล่างเรากำลังใช้กล้ามเนื้อเยอะ
อ่า
แล้วหลังเราอาจจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็พักเซต แล้วก็ทำอีกสัก 2-3 เซต ก็รู้สึก มันตึงแปลก
อืมเริ่มแปลกละ
แล้วพอผ่านไปประมาณ2นาที ก็รู้สึกว่าขาเริ่มอ่อน
จี๊ด
ไม่จี๊ดขาเริ่มอ่อน แล้วก็
อืม
รู้สึกว่าต้องนั่งแล้วก็นั่ง แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นอะก็คือ ขยับตัวยากมาก เดินได้นะ แต่ว่า ต้องค่อยๆเดิน แล้วก็รู้สึกว่าเออ มันผิดปกติละ มันไม่ปกติ อันนั้นเป็นประสบการณ์เจ็บหลังล่างครั้งแรก
ครั้งแรกอืม
แล้ว เจ็บจนกระทั่งนั่งรถไม่ได้เลยนะแต่ก่อน
จริงเหรอ
ชอบนั่งมอไซค์แบบ ตอนนั้นยังเรียนอยู่นั่งมอไซค์เข้าบ้านอย่างเงี้ย
เฮ้ยนี้แสดงว่าเจ็บหนัก
ต้องบอกพี่พี่ครับเบาๆนะ เพราะว่าเวลามันกระแทกอะมันเจ็บมาก
พอถนนประเทศไทยด้วยเนาะมันไม่เรียบอะ
ใช่ แล้วตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่ นั่งนั่งเรียนในคลาสก็เจ็บ
เฮ้ย
ต้องนั่งพิงแบบนั่งพิงก็เจ็บ
อย่างนี้ แต่ตอนนั้นก็ยกแค่บาเปล่านะก็ 20โลแสดงว่าคิดว่าทำผิด
ใช่ ใช่ ใช่ทำผิด
ตอนไหนทำผิดอะไรยังไงถึงได้เจ็บหลังล่าง
ก็คง ฟอร์มผิดท่าผิด อืม
แล้วพักนานไหมหลังจากประสบการณ์เจ็บตอนนั้น
ตอนนั้น เจ็บไปประมาณ6เดือน
โห
6เดือนก็คือเจ็บหลังล่างแล้วก็ เออ
แล้ว6 เดือนที่ผ่านมาคือไม่ได้ออกกำลังกายเลย
ก็ออกแต่ออกช่วงบน แล้วก็พักเยอะ แล้วก็ เออเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีอะ ข้อเสียมากที่สุดก็คือเครียด แล้วก็ depress นิดนึงด้วย
พอออกกำลังกายไม่ได้
ใช่ๆอันนี้เป็นอย่างหนึ่งที่คนบาดเจ็บน่าจะเจอนะว่าแบบเราจะรู้สึกหดหู่นิดนึง เวลาร่างกายเราทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
ใช่
เออเออ
ก็พักพักไปก็6เดือนก็ดีขึ้นด้วยตัวเอง
แล้วแก้ไขยังไงมีวิธีแก้ไขตอนที่เราเจ็บหลังล่างอะ
คือตอนนั้นน่ะไม่ได้มีความรู้เยอะเลยเพิ่งฝึกออกกำลังกายด้วยซ้ำก็พักอย่างเดียวเลย ไปหาหมอ ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้ไปหาไม่ได้ไปหาใช่
ไปหานักกายภาพไหมไม่ได้ไปหาด้วย
ใช่ปล่อยให้หายเอง
อืม ก็คือใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างนานในการที่จะแบบ
ใช่
ให้มันหายไปเลย
ใช่
ก็คือ6 เดือนก็คือครึ่งปีนะทุกคน
ใช่
อืม
อันนี้แค่ครึ่งปีอันนี้แค่หลังล่างแต่ประสบการณ์ต่อไปที่อยากเล่าก็คือไหล่
อืม
หลังจากหลังล่างไหล่เราก็เป็นจุดที่เจ็บง่าย เพราะว่าไหล่เรามันหมุนได้360องศาใช่ไหม บางทีถ้าไหล่เราไม่คงที่ หรือว่าเราแบบไหล่ติดแล้วเราไปฝืนเล่นมันก็มีโอกาสที่แบบ มันไปทับเส้นเอ็นได้
พลิก อืม
มันก็ทำให้เส้นเอ็นฉีก หรืออะไรเงี้ย ตอนนั้นเล่นท่า overhead press ตอนนั้นอยู่มปลายอายุประมาณ17-18เล่นหนักมากเลย overhead press 50กว่าโลมั้ง เออ
ข้างเดียวหรือว่าสองข้าง
สองข้างสองข้าง แล้วก็ไม่มีไม่ผิดอะไรแต่ว่ามาอีกวันหนึ่งอะ กำลังเดินกลับบ้านแล้วรู้สึกว่าอยู่ๆไหล่เรารู้สึกแปลกๆไหล่ขวา แล้วรู้ตัวอีกทีก็รู้สึกว่ายกได้ไม่ได้เลยยกได้แค่เนี้ย
กระตุก ไม่ได้กระตุกหรืออะไรแต่แค่รู้สึกว่าจี๊ดๆหรือว่ายังไง
ไม่ อยู่ๆมันก็เป็น งงมาก
อืม
ยกได้แค่นี้ แล้วหลังจากนั้นก็คือยกแขนไม่ขึ้นเลย ปีครึ่ง
เฮ้ย เป็นข้างเดียวหรือว่าสองข้าง
ข้างเดียวข้างขวา
อืม
ก็ยกไม่ขึ้นเลยไปหากายภาพตอนนั้นก็ไม่หาย สิ่งที่ทำให้หายก็คือเวลานั้นปีครึ่งนะ นั้นไหล่ขวา
แล้วหยุดเล่นไปเลยปะ
หยุดไปเลย
หยุดเล่นท่าแบบ
หยุดทุกอย่างเลยหยุดฟิตเนสเลยมันเกินไปมาก
shoulder โอ้โหแสดงว่าต้องเล่นอะไรผิด
ใช่ ใช่น่าจะเล่นหนักเกินไป
แล้วตอนนั้นไม่ค่อยอืม
แต่ตอนนี้กลับมา
อืม
100% แล้วนะ
อืม
แล้วก็เคยเจ็บหลายสาย2 ปีเหมือนกัน
โหทำอะไรตอนนั้น
อันนี้เล่นไปเล่นท่าแบบ calisthenics อะไรเงี้ยม้วนตัว
อืม
แล้วมันน่าจะยืดมากเกินไป ท่า skin the cat ถ้าใครรู้ ยืดมากเกินไปก็รู้สึกว่ามันแบบตอนยืดสุดอะมันมีเสียงแบบ เหมือนฉีกอะนิดนึง แล้วหลังจากนั้นนะก็คือ ยกแขนขึ้นนะแต่เสียวแบบจี๊ดมากๆอันนี้หลายสาย ก็คือยกดัมเบล1 โลก็คือเสียวจี๊ดตลอดทางแค่1
อื
โลนะมือเปล่าก็เสียว
ม เราก็คือเราไปหานักกายภาพไหมหรือว่าทำอะไรบ้าง
ก็มีหานักกายภาพแบบ ให้เขาทำ ประคบเย็นอัลตราซาวด์อะไรพวกนี้แหละ
อืมอืม
แต่สุดท้ายแล้วก็คือ1 ปีครึ่งไม่ถึงปีครึ่งประมาณปีหนึ่ง
อืมก็คือหยุดเล่นไปเลย
ใช่ อันนี้เป็นความรู้ จะแชร์ให้ฟังว่าคือเวลาเราบาดเจ็บอะ กล้ามเนื้ออาจจะใช้เวลาประมาณ6 เดือนถึงปีหนึ่ง ถ้ากล้ามเนื้อฉีกนะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเส้นเอ็นอะที่อยู่ตามข้อต่อ จะใช้เวลาประมาณ2 ปี
โอ้โห
ในการฟื้นฟูด้วยตัวเอง
ฟื้นฟูอืมอืม
<laughs> นานมาก
ฉะนั้นต้องดูว่า ต้องระวัง
ใช่
อืมไม่ว่าจะเล่นอะไร
โอเค อันที่3ก็คือเข่า
อืม
อัน2อันแรกเป็นเกี่ยวกับการยกน้ำหนักนะ
อ่า
อันที่3ไม่เกี่ยวกับยกน้ำหนัก
เราไปเจ็บเข่าได้ยังไง
รู้ไหมเราไปจอยคลาสโยคะ
จริงเหรอ
ใช่
ทำท่าอะไรแล้วทำไมถึงปวดเข่าอ่ะ
แล้วเขาให้ขัดสมาธิ
อ่าฮะ
ที่แบบเป็น
อืม
แบบบัวมั้งที่ต้องแบบฝืนๆขึ้นมาหน่อย
ยังไงนะ
แบบขัดสมาธิแต่ว่ามันต้องเอาเท้า มาซ้อนกัน
อ๋อเข้าใจละเออเข้าใจละอืม
อะไรอย่างนั้นอะ แล้ว
ขาซ้อนกันไม่ใช่ขัดสมาธิปกติอ่า
ใช่ใช่ ใช่เป็นขาซ้อนกันแล้วด้วยความที่สะโพกเราตึงมาก เข่าเราแล้วก็เลยรู้สึกปิดๆแล้วหลังจากนั้นอะเราเดินไม่ได้เลย เราเดินแล้วเข่าเราล็อกเลยอะ
จริงเหรอ
ใช่
แสดงว่าฝืน
ฝืนยืด
ฝืนเยอะ
ใช่
แล้วก็จริงๆอ่ะพูดตรงๆนะแบบคลาสโยคะหลายครั้งเราไปอ่ะคือ บางทีเรารู้สึกว่าครูทำไมเขาฝืนเรามากเลยนะบางทีอ่ะคือเราก็ไม่ได้เป็นคนตัวอ่อนอะไรขนาดนั้นแต่ก็ บางท่าเราทำได้อย่างเงี้ยเขาก็จะ push เรา
อันตรายมากนะ
push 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 จนเราบางทีเราต้องบอกมันใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
ด้วย
คือ
การยืดที่แบบ force การยืดด้วยการแบบฝืนนะอันตรายมาก
คือบางทีเราก็มีคำถามในหัวนะเราไม่เคยสอนโยคะหรืออะไรเราก็ไม่ได้เป็น expert เรื่องเนี้ยแต่คือเราก็มีคำถามในหัวว่าแบบ คือเราต้องฝืนจนประมาณไหนหรอ แล้วมันถึงโอเคอ่ะ
ๆอืม
คือมันต้องเจ็บไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยคือทุกแต่เรายังไม่เคยบาดเจ็บจากการเล่นโยคะนะคือทุกครั้งที่เราเล่นเราก็รู้สึกดีนะ แบบหลังเล่นอ่ะรู้สึกแบบ กล้ามเนื้อผ่อนคลายรู้สึก ตัวเบาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ บางทีตอนเล่นอะรู้สึกแบบ มันแบบเฮ้ย
ฝืน
มันใช่เหรอวะอะไรเงี้ย
ยืดเหรอ
อืม
อืม
บางทีเวลายืดแล้วเขาก็จะแบบมากดมาแบบ มาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบไปได้อีกอืม
ค่อนข้างอันตรายเป็นเทคนิคที่เขาใช้กันแต่อันตราย
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่
กลัวนะอืมแต่ก็
<chuckles>
นั่นแหละ เอาว่าถ้ารู้สึกว่ามันเจ็บนี่ต้องบอกคุณครูนิดนึง
อืมก็ประมาณนั้นของเทน
ใช่ไหม อืม
เป็นทุกเป็นมาครบทุกข้อต่อแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแล้วถ้าเจ็บเข่าอย่างงี้แล้วเทนทำยังไงตอนนั้น
ตอนนั้นเดินแล้วเข่าล็อกก็เลยคิดว่าหมอนรองกระดูกเข่าขาดหรือเปล่าก็เลยไปหาหมอ
ไปหาหมออ่า
ใช่จำไม่ค่อยได้แล้วรายละเอียดมันหลายปีมากแล้วแต่จำได้ว่าเดินแล้วเข่าล็อกก็เลยต้องหยุด การออกกำลังกายช่วงล่างไป แล้วก็ rehab ด้วยตัวเองโดยการปั่นจักรยานเบาๆเบาๆเลยอะ แล้วมันก็ค่อยๆดีขึ้นนะ2 ปี
อื
เข่าซ้าย
ม
อืม
อืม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 
ใช่ squat ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย
ตายละ
<chuckles>
ผ่านมาเยอะนะเราเนี่ย
ใช่
อืมอืม
ไปออกรบมา
ใช่เออค่อนข้างรุนแรงนะเพราะอย่างประสบการณ์เราไม่ได้หนักเท่าเทนขนาดนั้น
อืม อ่ะไหนเพร์ลเคยเจ็บอะไรมาบ้าง
แต่คือ ก็คล้ายๆกันนะ เกือบจะเหมือนกันหมดเลยคือเราคิดว่าทุกคนอาจจะต้องเคยเจ็บหลังล่างกันแหละทุกคนอะไม่ว่าจะแบบออกกำลังกายแบบไหนมาก่อนคือถ้าคุณไม่เคยเจ็บเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะถือว่า อาจจะเริ่มเล่นด้วยการเล่นกับ ครูที่ดีหรือว่าแบบเป็นคนที่มีประสบการณ์มากๆเนาะ
อันนี้ยินดีด้วยนะคนที่ไม่เคยเจ็บหลังล่าง
ยินดีด้วยที่ไม่เคยเจ็บหลังนะคือทุกวันเนี้ยบางทีพอเล่นนิดนึงแล้วมีจี๊ดอย่างเงี้ยยังเคยอยู่นะถึงจะแบบเล่นเป็นแล้วอะ
อืม
ยังจะมีอยู่นะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็น
เป็นนะแต่คือไม่ได้เป็นบ่อยแต่คือหมายถึงว่า นิดหน่อยบางทีจะแบบ ถ้าเราเหมือนเกิน limit อะบางทีเรา push ตัวเองเกินไปยกหนักเกินไป เราจำไม่ได้ว่าเราเจ็บหลังล่างครั้งแรกเมื่อไหร่แต่คือมันเกิดขึ้นได้หลายท่ามากเลยอะ แต่ครั้งที่แบบชัดเจนที่สุดก็คือตอนที่ฝึก deadlift เนี่ยแหละ แล้วเราอะ หลังโค้งเพราะเรา push ให้ตัวเองยกหนัก คือยกหนัก คืออยากจะยกหนัก แล้ว เหมือนอีโก้ไง ไม่ได้ดูฟอร์มตัวเองก่อนก็คือ push ตัวเองจนหลังโค้งยกขึ้น ยกขึ้นแต่ว่าหลังโค้งแล้วพอยกเสร็จคณะเรารู้ตัวเลยว่า มาละ มาละ
ของเพร์ลเป็นอาการยังไงเป็นแบบเสียวจี๊ดๆเลยยังไง
ปวดอะ ปวดแล้วเวลาแบบ เวลานั่งอะไรเงี้ยก็คือจะไม่ค่อยแล้วแบบจะก้มไม่ค่อยได้ เออจะก้มหยิบของไม่ค่อยได้
อืม
ก็อันเนี้ยก็คือแต่ก็คือไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้หนักเท่าเทนคือเราไม่เคยมีประสบการณ์เจ็บ เป็นเดือนเดือน
อืมอันนี้กี่วันหาย
ประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อก็เร็วถือว่าเร็วมาก
แต่คือพอเราเจ็บอะเราไม่ฝืนเล่นต่อ
อืม
วิธีการของเราก็คือถ้าเราเจ็บ เราก็จะเล่นถ้าเรายังอยากจะออกกำลังกายคือเราก็จะเล่นอย่างอื่นที่มันไม่ไปกระทบหลังล่างซึ่งจริงๆมันก็ยากนะ เราก็ต้องเลือกท่าที่แบบ
นอนนอน
นอนๆหรือว่าแบบโอเค เล่นไหล่เล่นหลังอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ได้แบบไปทริก
ที่จริง มันกระทบหลังล่างเกือบทุกท่า
ใช่มันกระทบเกิดทุกท่าแต่คืออย่างที่บอกเราไม่ได้แบบ เจ็บขนาดนั้นไม่ได้แบบมันอาจจะไม่ได้
อืม
trigger ขนาดนั้นแต่คือถ้าเป็นคนที่แบบ
อืม
เจ็บมาก แบบไปเล่นอะไรผิดพลาด แล้วมันไปหลังยอกอะไรเงี้ยอาจจะต้องแบบเล่นนอนๆไปเลยอ่ะ
อืม
แล้วอาจจะ แล้วคือการที่แบบเจ็บหลังล่างมาจากได้หลายสาเหตุมากเลยนะ การทำแค่ท่าแพลงอย่างเงี้ยก็เจ็บได้
ถ้าแพลงใช่ถ้าเกิดทำผิดก็เจ็บหลังล่างได้
ใช่อันเนี้ยเราเพิ่งแชร์ให้เห็นไปว่าวันเมื่อวานเราไปเล่นพิลาทิสใช่ไหมแล้วเครื่องพิลาทิสมันก็จะแบบเลื่อนๆได้
อืม
คุณครูเขาก็ ให้เราวางมือ อยู่บนแท่นแล้วก็เลื่อนมันออกไป
เลื่อนไปข้างหน้าก็คือเหมือนแพลงก์แต่ว่าเลื่อนมือไปข้างหน้า
เลื่อนไปข้างหน้า ใช่ แต่เลื่อนไป
อ่า
ซึ่งมันเป็นท่าที่แบบมัน work มากสำหรับแบบ
หน้าท้อง
กล้ามท้องเนาะ แต่คือบอกไว้ก่อนเลยคือคนที่แบบ ไม่มีทำท่า plank เฉยๆทำไม่เป็นอะ ตายแน่คือหลังยอกแน่
อืม
เพราะว่าถ้าเราแบบไม่เกร็งหน้าท้องไม่เป็น
แล้วเราไปแอนหลังอะ
แล้วเรา แอนหลังอันเนี้ยก็คือโดนคือขนาด
โดนแน่นอน หลังล่างไปก่อนเลย
ใช่คือไม่ต้องยกหนักอ่ะก็ปวดได้
<laughs> ใช่
เพราะฉะนั้น การที่จะระมัดระวังเรื่องการเจ็บหลังล่างอย่างเงี้ยอาจจะต้องฝึก กล้ามท้องฝึกการหายใจให้เป็นเนาะ แล้วก็ เข้าใจการหายใจแล้วก็เล่นหน้าท้องให้แข็งแรงฝึกหน้าท้องให้แข็งแรงอันเนี้ยอาจจะช่วยได้
อืม
เราก็ต้องระมัดระวัง
อืม
ต้องฟังร่างกายตัวเองอ่ะคือเรา อ่ะ ทุกครั้งที่เราไปยิมเราจะฟังร่างกายตัวเองตลอดว่าโอเควันนี้แบบ เล่นได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีบาง moment ที่แบบเฮ้ยวันนี้ไหว
อืม
ฮึบวันนี้จะยกหนักจะยกหนักแล้วมันก็จะมีพลาดมันก็จะมีพลาดได้ถ้าเราไม่ได้
จัดเต็ม
train กับคนแบบกับเทรนเนอร์แบบมีคนอยู่ข้างๆที่ช่วย spot เรามันก็อาจจะยากที่แบบจะระวังการบาดเจ็บเพราะฉะนั้นถ้าเล่นเองอาจจะต้อง ฟังตัวเองให้มากๆแล้วอย่าไปอีโก้คือถ้า
<laughs> ฟังร่างกายตัวเอง
ยังยกฟอร์มได้ไม่เป๊ะอะไม่ต้องไปยกหนัก ซึ่งอันเนี้ยเราคิดว่าทุกคนมีความอีโก้ที่แบบฉันอยากจะยกให้ได้ยกให้ได้
อืมคือถ้าเกิดเรารู้สึกว่า เจ็บนิดๆหน่อยๆอ่ะที่จริงเราควรหยุดทันทีเราไม่ควรฝืนต่อเราควรแบบหยุดทันทีหยุดท่านั้นหยุดทุกอย่างเราไปทำอย่างอื่น
อืม
ที่มันง่ายๆที่มันไม่เจ็บไม่ต้องฝืนไม่ต้องกลัวเสียดายว่าเราจะอ้วนขึ้น
ใช่ อ่าใช่แต่ว่าโอเคเรามีประสบการณ์ที่2ครั้งที่เราแบบไปหาหมอ
อืม อืม
ที่แบบเจ็บแล้วไปหาหมอก็คือ ตอนนั้นไปวิ่งเทรล10โล เราคือแบบเราไม่ได้เตรียมตัวไปเลยคือเราไม่ได้แบบ ฝึกวิ่งใดๆแล้วปกติก็ไม่ได้เป็นคนวิ่งด้วยแต่เป็นคนปั่นจักรยานหนักตอนนั้นเราก็คิดว่าโอ๊ย ชิลไปวิ่ง10โลไหวอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปวิ่งเทรลใช่ปะ ก็คือเราวิ่งไหวนะเว้ยวิ่งแบบจนจบอะก็คือแทบจะไม่ได้พักนะก็รู้สึกแบบประทับใจตัวเองมากอะว่าเฮ้ยกูทำได้ไงวะอะไรเงี้ยแล้วพอจบปุ๊บหลังจากนั้นคือกลับไปถึงโรงแรมวันนั้นไปวิ่งที่เขาใหญ่ กลับมาถึงโรงแรมปุ๊บ รู้ตัวเลยโหมันเข่ามันแบบมันร้อนอะ
ปวดเข่า อืม
เข่ามันร้อนแล้วก็แบบเผาๆอะแล้วก็แบบ
สองข้าง
เออ สองข้างแบบรู้สึกแบบร้อนอะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้ประคบเย็นหรืออะไรก็ตามแล้วก็เราฝืนอะคือตอนนั้นก็เด็กด้วยมั้ง แล้วพอแบบกลับไปกรุงเทพ ก็แบบเริ่มไม่ไหวแล้วว่ารู้สึกมันปวดอะมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วก็ไปหาหมอ หมอบอกว่า เข่าบวม
อืม
เพราะว่าใช้เยอะเกินไปโดยที่แบบ
ใช้เยอะ
เหมือนฝืนอะจนมันบวมแล้วคือตอนนั้นก็พักนานอยู่อะ ก็คือประคบเย็นแล้วก็ไม่ได้ไปวิ่งไม่ได้ไปทำอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับเข่าแล้วก็เดินเบาๆ
แล้วก็หายเอง
ใช่ คือตอนนั้นหมอก็บอกว่าจริงๆมันไม่ได้มีเส้นเอ็นหรือเส้นอะไรขาดอะไรใดๆ
อืม
แค่ใช้มันหนักเกินไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครแบบ อยากจะไปวิ่งอยากจะไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยต้องฟังร่างกายตัวเองดีๆใช่
ต้องฝึกมาก่อนเยอะด้วย ที่จริงผู้หญิงอ่ะควรที่จะระวังเข่าไว้มากๆเพราะว่าด้วยโครงสร้างของผู้หญิงอ่ะสะโพกมันกว้างกว่า
เพราะ
มันมีโอกาสทำให้ผู้หญิงเจ็บเข่าได้ง่ายมากกว่าผู้ชายเยอะ อันนี้เป็นผู้หญิงทุกคนนะควรระวังไว้มากๆเพราะว่า
อืม
ถ้าแก่ตัวไปแล้วต้อง ผ่าตัดเปลี่ยนเข่านี่เรื่องใหญ่นะ
อ่าใช่
อืม ใช่
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งอะที่ ที่ไปหาหมอไปหานักกายภาพไม่ใช่หมอ physio เนาะก็คือเป็นหมอและหมอนักกายภาพ แล้ว คือตอนนั้นก็คือเป็นเรื่องวิ่งเหมือนเดิม เป็นเรื่องวิ่งอีกแหละคือเราไปวิ่งแล้วข้อเท้าเราพลิก แต่พลิกแบบ แล้วมันไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะจนถึงทุกวันเนี้ย
อืม อืม
เราก็ยังแบบพยายามแบบคือเราจะ aware ตลอดว่าแบบ ข้อเท้าขวาเราไม่ดี
อืม
แล้วเราไปวิ่งเราแบบข้อเท้าเราพลิกตอนนั้นแบบพลิกแล้วเหมือนแบบเราจำไม่ได้ว่าเราล้มหรือเปล่านะแต่เจ็บมากเลยอะเจ็บ แล้วเราก็ ไม่ไหวอะคือเราก็ไม่ใช่แบบเด็กแล้วก็คืออันนี้เป็นเพิ่งจะเป็นเมื่อประมาณแบบปี2ปีที่แล้วนะอันเนี้ยข้อเท้า แล้วเราก็คือพอเราโตแล้วเราก็รู้สึกว่า ถ้าเจ็บเราต้องทำอะไรกับมันสักอย่าง
อืม
ไม่ใช่แบบปล่อยมันไปแล้วเราก็ไปหา physio ก็แบบเลเซอร์ แล้วก็ดีขึ้นภายใน2อาทิตย์แต่ก็คือแบบไม่ได้ไปวิ่ง
อืม
ก็คือถ้าใครแบบบาดเจ็บอะ เราสิ่งที่เราทำก็คือ ถ้ามันเจ็บมากน้อยแค่ไหนคือ เจ็บน้อย อาจจะประคบเย็นก่อน สิ่งที่เราแก้ปัญหา แช่น้ำแข็งก็ช่วยนะ
อืม
ถ้าแบบเหมือนร่างกายมันร้อนเผาๆหรือว่าแบบปวดอะไรตรงไหนอะแช่น้ำแข็งก็ช่วยประคบเย็นช่วยแน่นอนถ้าเจ็บมากเนี่ยไปหาหมอ
อืม
เถอะ จริงๆอย่าปล่อยให้มันแบบเรื้อรังอะ
อืม อืม คือทุกวันนี้เราก็ยังเป็นอยู่นะ หลังอย่างที่บอกที่เคยเจ็บไปอ่ะ พอมันเป็นแล้วมันไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย
อืม
มันยังเจ็บอยู่ทุกวันนี้ไปยก deadlift ยกน้ำหนัก ก็ยังมีบางเดือนที่แบบเจ็บเจ็บแล้วแบบตัวงอเดินไม่ได้เลยนะประมาณสัปดาห์2สัปดาห์
อืม
อืมก็ต้องระวังมากๆแล้วก็ต้องฟังร่างกายตัวเองมาก
ใช่ใช่ใช่ อย่างไหล่เราก็เคยเป็นไหล่ซ้ายอันนี้สุดท้ายละ
ๆอืมเคยเป็นอะไร
เขาคือตอนนั้นเราไป group class ไปเข้า group class แบบเป็นอารมณ์แบบ CrossFit อะ แล้วมันก็มีท่า overhead press เหมือนเทน แต่ว่าทำทีละข้างนะ แล้วเราก็ยก แล้วมันอาจจะหนักไปอะเราคิดว่ามันหนักไปแล้วไหล่เราพลิก ก็คือแบบ คือยกตรงๆไปแล้วมันพลิก
อืมอืม
พลิกปุ๊บ เรารู้ตัวทันทีในคลาสว่าแบบ
วางเลย
ตายแล้ว
จริงเหรอ
แล้วมันปวดอ่ะแต่อันเนี้ยเราไม่ได้ไปหาหมอแต่คือพอหลังจากนั้นเราก็ระวังมากขึ้นว่าโอเค เรา เราไม่เราควรจะระวังเรื่องน้ำหนักที่เราใช้อย่าไปฝืนตัวเองขนาดนั้น เนาะ
อันนี้เห็นหลายเคสมากแล้วนะที่แบบ
ไหล่พลิก
เล่น overhead press บางคนนี่ต้องผ่าตัดไหล่เลยนะ
จริงเหรอ
ใช่โดยเฉพาะการเล่นเวทอะ
อืม
เล่นยังไงให้บาดเจ็บ <laughs> จะสอนให้ <laughs> เล่นยังไงให้บาดเจ็บนะอ่ะหนึ่งเราก็น่าจะเข้าใจยกหนักแต่ถ้ายกหนักแล้วยกเร็วอะอันนี้บาดเจ็บแน่นอน
อืม
หนักธรรมดาไม่เท่าไหร่ยกหนักยกเร็วแล้ว ไม่ control อะ
แล้วมันเป็นเวลาเราไปแบบ CrossFit พูดตรงๆนะคือคลาสมันรวดเร็วอ่ะมันรวดเร็วแล้วมันมีความแบบ แข่งขันสูงอ่ะ
CrossFit อากาศโอกาสการบาดเจ็บสูงมาก
สูงมากคือมันมีความแบบแข่งขันอะคือแบบ คุณครูเขาก็จะโค้ชเขาก็จะบอกว่าเออทำให้มันเสร็จ เนี่ยไม่รู้กี่20ท่าเนี่ย
อืม
ภายใน40นาที แล้วด้วยความที่เราก็พื้นฐานเราก็เป็นคน competitive ระดับหนึ่งเราก็แบบอยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ย
อืม
มันก็นั่นแหละเกิดการบาดเจ็บทันที
มันก็เป็นเหตุผลที่เราเลิกเล่น
อืม
CrossFit นะ <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าการออกกำลังกายอ่ะ มันไม่ควรที่จะบาดเจ็บเลย
มันไม่คุ้ม
ความสนุกมันจะหมดสุขภาพก็คืออยู่ไหน บาดเจ็บก็คือไม่ได้สุขภาพดีนะ มันสุขภาพจิตไม่ดีด้วยสุขภาพกายไม่ดีด้วยใช้ข้อต่อไม่ได้ อะไรเงี้ยเราว่าการออกกำลังกายไม่ว่าจะออกแบบไหนอ่ะทุกคนควรจะคิดถึงเรื่องความปลอดภัย
ใช่
ไว้อันดับแรกเลย
ใช่ใช่ แล้วได้ทำยังไงถ้าไม่ให้เกิด การบาดเจ็บ แบบพวกเรา
คนส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเอ้ยมันต้อง warm up ดี ต้องยืดดีอะไรเงี้ยที่จริงยืดดี warm up ดียังไงก็เจ็บ อืม
แต่มันช่วยนะระดับหนึ่ง
มันช่วย
มันช่วยระดับหนึ่ง
อืมเราว่า มันเป็นเรื่องที่พูดยากอะ ฟอร์มผิด ก็เจ็บ หายใจผิดก็เจ็บ อืม
อืม
เราว่าถ้าใครไม่เจ็บอะอย่างที่บอกยินดีด้วย
เออเออ สำหรับเราเราคิดว่าโอเค ถ้าหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บให้ได้มากที่สุดอ่ะอาจจะต้องจ้าง personal trainer ที่มีคุณภาพระดับหนึ่งที่เขาสามารถแบบมาช่วยยืนคุมอ่ะ
อืม อืม
อืมแล้วเขาสามารถแบบสอนคุมท่าเราให้เราทำได้ step by step เนาะ
อืม
แล้วก็สองก็คือพยายามฟังตัวเองให้มากๆคือถ้าแบบ อย่าไปฝืนนะอย่าใช้ความอีโก้ที่เราคิดว่าฉันทำได้ทำได้ทำได้ แต่ต้องฟังดีๆว่าจริงๆทำได้จริงเหรอ
อืม อืม
ยกได้หนักขนาดนั้นจริงเหรอ
อืม
อืม
คือการ เลี่ยง การใช้บาร์เบลก็ช่วยนะส่วนใหญ่อาการบาดเจ็บก็มาจากการใช้บาร์เบล บาร์เบลที่มันเป็นแท่งน้ำหนัก
เพราะมันเป็น free weight อืม
ใส่น้ำหนักสองข้างเพราะว่าบาร์เบลมันค่อนข้างหนัก มัน load ร่างกายได้หนักโอกาสบาดเจ็บมันเยอะกว่า
อืม
ตอนที่เราบาดเจ็บ บ่อยๆอ่ะเราก็จะเลิกเล่นบาร์เบลเลย
อืมอืม
ทุกประเภท ไปเล่น ดัมเบล
สมิธ
ไปเล่นดัมเบลอย่างเดียวเล่น bodyweight อย่างเดียว
อ่า
ปลอดภัยมากกว่าเยอะ
คือถ้าไม่มีประสบการณ์อะไม่ต้อง up level ตัวเองขนาดนั้น
ใช่
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะมือใหม่เงี้ยที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้บาร์เบลเลยนะ เล่น bodyweight ให้แข็งแรงก่อน
อืม
เล่น เล่น bodyweight ให้แข็งแรงก่อนก็พอแล้วนะที่จริง
ใช่อืมอืม
อืม
แล้วก็สามเราคิดว่าถ้าเจ็บแล้วอะ ไปหาหมอทันทีถ้าเจ็บมากอะ
อืม
อย่าทิ้งไว้นาน
อืม
ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยอย่าทิ้งไว้นาน
อืม
คือแบบ อย่างแค่วันก่อนเราไปต่อยมวยนะ คือ เราแบบ เตะจนแบบ
หน้าแข้งช้ำ
หน้าแข้งช้ำเท้าเราแดงอะ
อืม
เราแช่น้ำแข็งทันที
อืม
ไม่ต้องแช่ทั้งตัวแช่แค่ตรงที่เราปวดอะ
มันลดอาการอักเสบได้
ใช่แล้วเราหายทันทีเลยนะแค่วันนั้นอะคือไปคลาสตอนเช้าตอนเย็นก็คืออาการดีขึ้น
อืม
อย่าทิ้งไว้นานถ้าเกิดอาการบาดเจ็บแล้วอะ ทำอะไรกับมันด้วย
อืม
ใช่ เนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดแบบ ออกกำลังกายแล้วรู้สึกว่า มันบาดเจ็บง่ายหรือว่ากลัวจะบาดเจ็บระวังยังไงแล้วก็
ค่อยๆไต่น้ำหนักก็ได้นะ
ใช่แล้วก็
อันนี้เป็นอีกคำแนะนำหนึ่งก็คือ เวลาจะเล่นอะไรอย่ารีบ <laughs> ค่อยๆใส่น้ำหนักค่อยๆ warm up ค่อยๆไต่น้ำหนักขึ้นไป ไม่ใช่เข้ามายิมปุ๊บจัดเลย
รับมือกับมันดีๆเนาะเพราะว่าร่างกายกับของเรามันก็อยู่กับมันจะได้อยู่กับเรานานๆจะได้ออกกำลังกายได้ตลอดชีวิต
อืม อืมบางทีตัวตึงก็ทำให้บาดเจ็บได้ แบบด้วยไลฟ์สไตล์ของเราพวกทุกวันนี้นั่งกันเยอะ นั่งหน้าคอม สะโพกติด สะโพกติดไปออกกำลังกายก็เจ็บหลัง ดังนั้นนอกจากการจ้างเทรนเนอร์ การมี physio ไปหา physio เดือนละครั้ง ไปแก้ออฟฟิศซินโดรม ถ้าเราสามารถจ้าง physio เก่งๆได้ที่เขาแบบ ดูสะโพกให้เราดูไหล่ให้เราเราติดไหมเขาช่วยคลายกล้ามเนื้อให้ได้ไหม ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืมอืม
หรือว่าหน้าท้องเราไม่แข็งแรง เขาก็ช่วยได้เพราะว่าถ้าหน้าท้องเราไม่แข็งแรง หลังเราก็จะเจ็บง่าย
อือหือ
physio ก็ช่วยได้ช่วยสอนหายใจช่วยสอนเกร็งหน้าท้องยังไงให้ถูกต้อง
เนาะลองดูแล้วกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังพอดแคสต์ Fitness in Common มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ
ถ้าชอบพอดแคสต์ Fitness in Common สามารถสนับสนุนพวกเราได้ด้วยการกด subscribe บน YouTube กด follow บน Spotify และอย่าลืมไปให้ rating 5 ดาวที่ Apple Podcast ด้วยครับ
มันจะช่วยพวกเรามากๆเลยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่รู้พวกเรายังมีคลิปสั้นๆใน Instagram และ TikTok ด้วยค่ะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน episode ต่อไปค่ะ